สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูรักคนรอรักเก่าค่ะ คนรักเก่าจะกลับมาไหมคะ คนรักเก่าจะกลับมาไหม มากันที่ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ เรามาดู main energy หลักของคุณสองคนก่อนว่า ความรักของคุณเป็นแบบไหนกันนะจ๊ะเป็นสวัสดีชาวส่อง สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีสมาชิกเก่าๆใหม่ๆที่ติดตามรับชมรับฟังนะจ๊ะ เรามาดูกันสิว่า รักของคุณที่ผ่านมาเป็นแบบไหน ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะ อ่ะ มา น้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์รักของคุณที่ผ่านมามันมี The World มันมีความสัมพันธ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงค่ะ เดี๋ยวมีความสุข เดี๋ยวรักกัน เดี๋ยวเลิกกัน เดี๋ยวมีกลับมา เดี๋ยวกลับไป มันมีอะไรที่วนเวียนซ้ำซากจำเจอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักที่เรายัง เราชัดเจนต่อกันแล้วนะ แต่เรายังไม่ได้เลือกกัน เรารู้ว่าเราเป็นอะไรกัน แต่เลือกกันไม่ได้ เปิดเผยไม่ได้หรือว่ายังไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ลับๆไหม เป็นความสัมพันธ์ที่ใครบางคนยังถือทะเบียนสมรสอยู่หรือเปล่า อืม มีมันดูเหมือนมีคนเจ้าชู้อยู่ตรงนี้ ระมุนเจ้าชู้ สร้างความรู้สึกให้อีกฝ่ายถึงความเจ็บปวด ถึงความหวาดระแวง ถึงความสงสัย แล้วดูๆกันไปแล้วมันเหมือนใครบางคนในที่นี้อยากได้อะไรที่ชัดเจนกว่านี้ค่ะ อาจจะเป็นคุณที่ต้องการความชัดเจน มันโอเคไหม ถ้าความสัมพันธ์นั้นมันโอเค ถ้ามันดีพร้อมไปต่อ แต่ถ้ามันไม่ดี ถ้ามันไม่ดีจะต้องทำยังไง จะต้องทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้มันดีได้ จะต้องปรับตัวหรือทำอะไรขนาดไหน คนที่คุณรักเขามองถึงความสัมพันธ์ที่เขาก็อยากมีคุณเคียงข้างเคียงคู่ไปแบบนี้นะเขาก็อยากมีคุณเคียงข้างเคียงคู่ แต่เหมือนเขามีอะไรเก่าๆที่จะต้องจัดการ มีอะไรเก่าๆที่เขาจะต้อง เขาเรียกว่ามีอะไรเก่าๆที่เขายังค้างคาค่ะ เออ เขาก็ไม่ happy กับความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่ แต่ happy ที่มีคุณเคียงคู่เคียงข้าง หมายถึง อืม อยากให้คุณไปแบบเนี้ยแต่ว่ามันมีความสัมพันธ์ที่เดี๋ยวก็เลิกลา เดี๋ยวก็รักกันต่อ มันเหมือนอะไรอ่ะ มันเหมือนรอคอยเหรอ มันเหมือนชัดเจนไม่ได้ค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกัน ได้ที่ทำงานเดียวกัน มาเจอกันเมื่อตอนเด็กๆ อายุต่างกันได้เหมือนกันนะคะ สถานะต่างกันอยู่นะ เออ ดูเหมือนใครมีความลับ ทำอะไรลับๆล่อๆมีความลับรักตัวเองมากกว่ารักอีกฝ่ายดูเหมือนไม่เท่าเทียมค่ะ ความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจไพ่สลับกันได้นะคะทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจทุ่มความรู้สึกแต่มันไม่ได้กลับคืนมาเลย อีกฝ่ายหนึ่งยังเห็นเราเป็นตัวเลือกอีกฝ่ายหนึ่งยังไม่เลือกอีกฝ่ายหนึ่งไม่มีสถานะที่ชัดเจนให้ อารมณ์เหมือน เหมือน นั่นไง รักครั้งนี้มันมีความแตกต่างสถานะศาสนาวัฒนธรรมอาจจะเป็นรักทางไกลต่างชาติต่างภาษาได้ ยังไม่มีความชัดเจนในตรงนี้ อ่า ใช่มันไม่เลือกกันน่ะ เวลาเกิดเรื่องราวเกิดความสัมพันธ์ที่บาดหมางหรือคุยกันไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ก็เกิดเรื่องราวจนอาจจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่สบายอกไม่สบายใจกดดันอยู่เหมือนกันแต่มันเป็นความสุข ความรักที่มีเดี๋ยวมันก็ดีเดี๋ยวดีกันก็แฮปปี้ดีดาดีแต่พอเวลาทะเลาะกันก็เดี๋ยวบอกรักเดี๋ยวบอกเลิกเดี๋ยวก็กลับมาเดี๋ยวก็กลับไปลักษณะอารมณ์แบบนั้น ทำไมเลิกกันล่ะทำไมเลิกกัน ทำไมเลิกกันเพราะ The Moon ค่ะ The Moon ไพ่มันมองถึงลักษณะของคนที่ยังไม่แน่ใจกันเลยความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นอนาคตร่วมกันเราอยู่บางคนอาจจะเป็นรักที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่แบบหลบๆซ่อนๆลักษณะของภาวะที่มันอึมครึมไม่สบายใจไม่แจ่มใสมีความรักที่มีความกังวลใจดูเปราะบางนะคะ มีความเปราะบางอืม มีความไม่ชัดเจนมีความเปราะบางทางอารมณ์และอาจจะมีใครบางคนในที่นี้ซึ่งมันมันมีถึงบุคคลอื่น ที่ทำให้เราสองคนเนี่ยมันไม่สามารถบรรลุเป้าหมายในความรักหรือความสุขนั้นได้อย่างชัดเจนรักที่ต้องปิดบังซ่อนเร้นอืม ยิ่งถ้าเป็นรักซ้อนด้วยแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะ บั่นทอนใจกันมากทีเดียวนะอืม มันบั่นทอนความรู้สึกบั่นทอนใจหรือบางคนก็เกิดความหึงหวงในสิ่งที่ตัวเองหวงไม่ได้ชัดเจนไม่ได้รักนี้มันมีแต่ภาพลวงตาไหม ภาพลวงตาที่ดูมันสวยงามดูมันมีความสุขเราสองคนอาจจะกำลังหลอกตัวเองอยู่ก็ได้นะว่าเรารักกันซึ่ง ถ้าเรารักกันมันก็ต้องชัดเจนได้หรือเปล่า ใช่ไหมมีใครบางคนยังคาคนรักเก่าอยู่เลยค่ะ ความเคลือบแคลงระแวงสงสัยความไม่ไว้ใจความไม่แน่ใจการถูกทรยศหักหลังหรือถูกขายฝัน ได้ประมาณนี้ ทำไมเลิกกัน เพราะว่ามีใครคนหนึ่งโกหกค่ะ ใครคนหนึ่งหลอกให้เรารัก หลอกให้เราหลง โกหก หลอกลวง สร้างความสุขให้เราเหมือน มันเป็น The Sun กับ The Moon นะเนี่ย The Sun คือความสุข The Moon ดูสิ มันมีทั้งความสุข เห็นไหม The Sun กับ The Moon พระอาทิตย์กับพระจันทร์เลยทีเดียว มันย้อนแย้ง มันเหมือนเรามีความสุข เราอยู่ด้วยกัน เรา happy ดีด้าเลยทีเดียว แต่ว่า The Moon มันมีถึงความสุขแต่สุขไม่สุด อ่า เรียกว่ามีความสุขร่วมกันแต่สุขไม่สุด ทุกข์มากกว่าสุขหรือเปล่า อันนั้นคุณรู้ค่ะ โอเคไหม อ่า ไปต่อ ไปดูซิว่าคนรักเก่าจะกลับมาไหมคะ คนรอรักเก่า คนรอรักเก่า คนรักเก่าจะกลับมาไหม กลับมาแล้วจะเป็นยังไง ไม่กลับแล้วเราจะเป็นยังไง คนรักเก่าจะกลับมาไหมคะ คุณอาจจะดีลกับราศีกัน ราศีกัน Two of Cups คนรักเก่าจะกลับมาไหม Judgment เขาหลุดพ้น เขาอยากหลุดพ้นกับความสัมพันธ์นี้รอคอยค่ะ Two of Cups โอกาสของการกลับมามี มี แต่เขารีรอ เขาเงียบ เขานิ่ง พวกคุณอาจจะดีลกับครูบาอาจารย์คนที่เป็นที่ปรึกษาหน้าตาทางสังคมดี มีชีวิตที่ดี เรารักกันอย่างเดียวไม่ได้ เรารักกันแต่สถานะสิ่งแวดล้อมสิ่งต่างๆที่เป็นองค์ประกอบในความรักมันไม่มีความเชื่อใจ มีอีกฝ่ายหนึ่งที่ต้องทุกข์แล้วอยากเดินไป Judgment คือการปลดปล่อย เขาอยากได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์ที่ถืออยู่ เขามีความทุกข์ที่ถืออยู่ แต่เขาก็มีความรักด้วยความทุกข์อาจจะมาเพราะว่าความรักความต้องการที่ต้องการอยากได้ อยากมีตัวตน อยากชัดเจนแล้วมันไม่ได้ก็ได้นะ มีโอกาสกลับมาค่ะ กลับมาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวอาจจะมีใครมาง้องอนคุณ มาหาคุณถึงบ้าน อะไรอย่างนี้ ถึงแม้มันจะอยู่ด้วยความเจ็บก็ตาม แต่ก็ยังอยากอยู่เพราะเรารักเขา รักเขาอาจารย์ รักเขาอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้ว แต่ความรักนี้เนี่ยระวังหน่อยละกันการกลับมากลับมาแล้วจะเป็นยังไงอ่ะ กลับมาแล้วจะเป็นยังไง กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ สุดท้ายก็บาดหมางกันอยู่ดี มีความขัดแย้ง ปัญหาไม่ได้ถูกแก้ค่ะ ปัญหาไม่ได้ถูกแก้ จริงๆอ่ะ คุณกลับไปกลับมาในความสัมพันธ์เนี้ย ปรับเวลาปรับตัว ปรับสัมพันธ์ ปรับทุกอย่างและ ปรับเท่าไหร่มันก็ปรับไม่ได้ สิ่งต่างๆ ปัญหาต่างๆ มันก็กลับมาที่เดิมนั่นแหละ อารมณ์เหมือนแบบว่าถึงจะทำเท่าไหร่ ถึงจะทำแค่ไหน ถึงจะปรับแค่ไหน มันก็ยังเติมเต็มใจไม่ได้อยู่ดี อาจจะเป็นการเติมเต็มไม่ได้ อ่า ไม่ได้ดังใจนะ ความสุขที่มัน มันมองถึงการค้นหาความสุขที่มันไม่แท้จริง ความสุขที่มันเติมกันไม่เต็ม หรือความอยากได้ของอีกฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายอยากได้สิ่งนี้ แต่อีกฝ่ายหนึ่งให้ไม่ได้ เออลักษณะแบบนั้น มันมีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันค่ะ อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจว่าไอ้รักครั้งเนี้ยเรารักกันดีอยู่แล้วเราจะโดนหลอกไหม เราจะถูกโกหกถูกหลอกลวง มีคนแอบย่องย่องทำอะไรลับหลัง มันซื่อสัตย์มันไว้ใจได้ไหม เราจะไปกันได้แบบยืนยาวบางคนคิดไปไกลอ่ะ คิดไปไกลโป้นเลย เพราะมันเป็นความสัมพันธ์ที่รุ่มรุ่มดอนดอนแล้วล่ะ มันมันอาจจะมีใครชอบสั่งชอบ control มองถึงความขี้หึงคือขี้หึงมาก เราจะทำอะไรเราก็ไม่มีอิสระ มันสร้างความอึดอัดให้กับอีกฝ่าย ไม่มีความอิสระเลยที่เราจะทำอะไรได้นะจ๊ะ มองถึงความสัมพันธ์แบบนั้น อารมณ์คือ คือความต้องการความอยากได้ที่มัน ที่มันไม่เท่ากันอะ อารมณ์ประมาณนี้ อืม อืม ทำไมคุณสองคนถึงไม่ชัดเจนกันล่ะ ทำไมถึงไม่ชัดเจนกัน ทำไมถึงเคลือบแคลงสงสัยกันอยู่แบบนี้คะ เพราะอะไร เพราะอะไร ใครคนหนึ่งมีครอบครัวแล้ว ไม่คุณก็เขา ต่างคนต่างมีครอบครัวหรือเปล่าคะ ความชัดเจนมันชัดเจนได้ไหม มีใครคาราคาซังทะเบียนสมรส ใครคาราคาซังกับเจ้าของเดิม ใครสัมพันธ์ความสัมพันธ์ที่มองเห็น อาจจะคุณอาจจะเป็นตัวเลือกความสัมพันธ์ซ้อนก็ได้นะ อืมปรับตัวปรับใจปรับความรู้สึกกันกี่ครั้งกี่หนแล้ว แต่เราก็มองถึงใครบางคนยังหวงแหนคนเก่าอยู่ค่ะ เป็นคนเก่าๆ คุณมีคนเก่าหรือเขามีคนเก่าหรือใครบางคนอาจจะมีเงื่อนไข อาจจะมีภาระหน้าที่ในด้านครอบครัวบุตรหลานบริวาร ไม่สามารถชัดเจนได้เลย ชัดเจนไม่ได้ ถ้าชัดเจนไม่ได้ความสัมพันธ์แบบนี้มันจะมีปัญหาไปเรื่อยๆค่ะ มันจะไม่ไม่ได้มีความสุขเหมือนที่ใจเราวาดหวัง มันไม่ได้มีความสุขที่จะเปิดเผยต่อคนอื่นได้ เพราะใครบางคนยังกักกักรักพี่เสียดายน้อง หรืออยากมีความสัมพันธ์แบบนี้ไปเรื่อยๆ คนเก่าก็ไม่เลิก คนใหม่ก็มีไว้อารมณ์นี้หรือเปล่านะจ๊ะ จะแก้ยังไงเนี่ย จะแก้ยังไง ให้ความสัมพันธ์นี้ไม่ดี แก้ยังไง การแก้คือความชัดเจนค่ะ ใครสักคนหนึ่งต้องชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ ความชัดเจนที่ต้อง บอกว่าในสถานะเนี้ย เธอต้องชัดเจนกับฉัน ฉันต้องชัดเจนกับเธอ แล้วก็ไม่ติดภาระผูกพันหนหลังอยู่ด้วย ถ้าอยากให้ความรักนี้มีความสุขต้องไม่ติดอะไรอยู่ตรงนี้ ถ้ายังติดภาระผูกพันความสัมพันธ์หนหลัง ภาระที่ยังไม่สามารถจะทำอะไรได้ มันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีหรือเปล่า อารมณ์นี้หรือเปล่าคะ อืม ความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะ แก้ไขยากนะคะ คนโกหกก็ยังคงโกหก บางทีบางคนเขาอาจจะโกหกเราหลอกลวงเรา บอกบอกให้เรารอ บอกให้เราอยู่ตรงนี้ นะจ๊ะ โอเค นั่งก่อน เดี๋ยวมาม่าทำให้ เดี๋ยวมาม่าเอาให้กินนะ นั่งก่อน นั่งก่อน ทำไมมาม่าอัดคลิปที่ไรหนูต้องขึ้นมาทุกที นั่งลงก่อนลูก นั่งลงก่อนนะ หงทองนั่งลงก่อน เดี๋ยวมาม่าเอาให้กิน หนูจะกินขนมใช่ไหม เดี๋ยวมาม่าเอาให้กิน มาม่าทำงานเดี๋ยวนะ โอเคไหม อ่ะ นั่งลง อ่า การวิธีแก้ไขในความสัมพันธ์ค่ะ มันลักษณะของคุณสองคนเนี่ย ถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบเนี้ย มันก็ค่อนข้างจะแก้ไขยากนะคะ เพราะว่าคนที่โกหกก็ยังคงโกหก คนที่ทำอะไรลับหลังก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ปรับปรุง มัน มัน มันเหมือน มันเหมือนไม่ยอมพูดความจริงต่อกัน มันเหมือนมีสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นกันและกันอยู่ตลอดเวลาค่ะ และยิ่งถ้าเกิดคุณเป็นรักซ้อนหรือใครบางคนยังมีคนเก่าอยู่นั้นน่ะ ถ้าจะหวังว่าให้ความสัมพันธ์มัน มันดีคงเป็นไปไม่ได้ นะจ๊ะ เพราะเขาไม่สามารถเลือกได้นี่นา เขายังคง เขายังคงเลือกไม่ได้ อ่ะ เก่งมากลูก วิธีที่จะทำได้คือตัดใจค่ะ วิธีที่จะทำได้คือ คุยกัน คุยกันถึงสถานะของคุณสองคนให้ชัดเจน พอคุยถึงความชัดเจนเสร็จแล้วถึงจะตัดสินใจว่าจะยังไง ซึ่งจริงๆคุณสองคนเนี่ยมันมีความชัดเจนกันอยู่ในหลายๆอย่าง หรือบางคนน่ะนะ ก็อาจจะมีเงื่อนไขกันอยู่แล้ว รู้ทั้งรู้ตั้งแต่แรกแล้ว ไอ้ความรู้ทั้งรู้ตั้งแต่แรกว่าใครคนหนึ่งมีเจ้าของแรกๆ มันอาจจะมองถึงความสัมพันธ์ที่รับได้เข้าใจได้ แต่พอเข้าไปจริงๆแล้วมันไม่ได้นี่นะ มันไม่ได้ ก็มีแต่ความขัดแย้งกันอยู่แบบนี้ มันรอวันที่เหมือนเหมือนความสัมพันธ์ที่มันรอวันระเบิดตูม ระเบิดออกมานะคะ อารมณ์เหมือนลักษณะแบบนั้นเลย โอเคไหมอ่ะ อืม ความ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณน่ะ มันไปกันยาก มันมีความรู้สึกว่าต่างคนต่างมีอีโก้ด้วยล่ะ ต่างคนต่างจะคิดว่าฉันทำถูกเธอทำถูก ต่างคนต่างอยากจะเอาชนะคะคานซึ่งกันและกัน ไปได้แบบคู่ขนาน แต่ถ้าไปได้แบบเคียงข้างเคียงคู่อยู่กินกันสุขสม อารมณ์หมายนั้นคงยากยิ่งค่ะ ไพ่ของ Chariot เป็นไพ่ของบางคนเป็นเส้นทางที่เป็นทางที่เป็นคู่ขนาน ไม่อาจจะเป็นทางเดียวกันได้นะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นกรกฎค่ะ Emperor ราศีเมษค่ะ ตุลค่ะ ตุลกัน กัน นะจ๊ะ มีน The Star ราศีกุม โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วย ดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ